สวัสดีครับเด็กๆ ยอดหุ่นยนต์ทีทูมาแล้ว เด็กๆครับ เวลาเด็กๆใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานหรือเล่นเกมนั้น จะมีส่วนประกอบชิ้นหนึ่งที่มีความสำคัญในการใช้งานคอมพิวเตอร์ นั่นก็คือเมาส์ไงล่ะครับ เอ พอจะรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเรียกเจ้าส่วนประกอบชิ้นนี้ว่าเมาส์ นั่นก็เพราะว่ามันมีรูปร่างคล้ายหนู ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่าเมาส์นั่นเองครับ เมาส์มีหน้าที่นำคำสั่งของเราไปยังคอมพิวเตอร์ โดยการใช้ปลายนิ้วกดปุ่ม หรือที่เราเรียกว่าคลิก เพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์ทำตามคำสั่งของเรา วิธีการจับเมาส์ที่ถูกวิธีมีดังนี้ครับเด็กๆ ข้อ 1 วางเมาส์บนแผ่นรองเมาส์ ข้อ 2 ใช้มือขวาจับเมาส์ให้อยู่ในอุ้งมือ ข้อ 3 วางนิ้วชี้บนปุ่มซ้าย และวางนิ้วกลางบนปุ่มขวาของเมาส์ แล้วใช้นิ้วโป้ง นิ้วนาง และนิ้วก้อย ประคองด้านข้างไว้ เพื่อที่เราจะได้เคลื่อนที่เมาส์ตามทิศทางที่ต้องการ มาดูวิธีการใช้เมาส์กันดีกว่านะเด็กๆ ข้อ 1 การคลิก คือการกดปุ่มซ้ายเบาๆ ด้วยนิ้วชี้หนึ่งครั้ง เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งปกติทั่วไป ข้อ 2 การดับเบิลคลิก คือการใช้นิ้วชี้กดที่ปุ่มซ้ายเบาๆสองครั้งติดต่อกัน เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำตามคำสั่งเฉพาะที่เราต้องการ ข้อ 3 การคลิกขวา คือการกดปุ่มขวาเบาๆ ด้วยนิ้วกลางหนึ่งครั้ง เพื่อเรียกคำสั่งพิเศษ ข้อ 4 การลากแล้วปล่อย คือการกดปุ่มค้างไว้ แล้วเคลื่อนเมาส์ไปตามทิศทางที่ต้องการ เพื่อเคลื่อนย้ายวัตถุหรือข้อมูลบนจอภาพไปยังตำแหน่งที่ต้องการ อีกข้อที่ควรรู้สำหรับการใช้เมาส์นะครับเด็กๆ การลากเมาส์คือการเคลื่อนเมาส์ไปบนแผ่นรองเมาส์ โดยที่ตัวเมาส์สัมผัสกับพื้นผิวของแผ่นรองเมาส์ โดยไม่จับยกขึ้นนะครับ เด็กๆ ลองฝึกฝนการใช้เมาส์ตามที่ทีทูแนะนำนะครับ เด็กๆ จะต้องชำนาญในการใช้เมาส์มากขึ้นแน่ๆ พบกันคราวหน้า ทีทูจะนำเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาฝากอีกนะครับ สวัสดีครับ